สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.6 นะครับ เป็นนักเรียนม.6 ที่เรียนหนังสือ Eyes Open 3 นะครับ Eyes Open 3 นะครับ เป็นหนังสือจาก Cambridge นะครับ ก็ ในการทำ YouTube ชุดนี้นะครับนักเรียนครับ ครูจะ แนะนำอธิบายหนังสือให้นะครับ ดูว่าเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องนั้นเป็นอย่างไรและเสร็จแล้วจะอธิบายให้เพื่อที่นักเรียนจะสามารถเรียนรู้ไปได้ล่วงหน้านะครับ หรือว่าจะเอามาใช้ทบทวนก็ได้นะครับ นักเรียนจะได้ใช้ประโยชน์จาก YouTube ชุดนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ครูจะพยายามทำให้ นักเรียนเข้าใจโดยใช้เวลาไม่ยาวนานมากนะครับ หวังว่า YouTube ชุดนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนม.6 ที่เรียน Eyes Open 3 ด้วยกันนะครับม.6 แล้วนะครับ อย่าลืม <laughs> ดูหนังสือเยอะๆนะครับ จะได้เกรดดีๆนะครับ นักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกด ติดตาม กด Subscribe นะครับ แนะนำเพื่อนให้ด้วยนะครับ แนะนำเพื่อนให้ด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่านักเรียน แล้วก็เพื่อนๆจะได้เรียนภาษาอังกฤษได้อย่างมีความสุขนะครับ เป็นการเตรียมตัวเรียนหรือว่าใช้ในการ ทบทวน ก็ได้นะครับ หวังว่า YouTube ชุดนี้ก็มีประโยชน์ต่อนักเรียนมากไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ เรามาเริ่มเรียน Eyes Open 1 Eyes Open 3 ด้วยกันนะครับ Eyes Open 3 สำหรับนักเรียนม.6 นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.6 นะครับม.6 ที่เรียน ภาษาอังกฤษในหนังสือ Eyes Open 3 นะครับ เราถึง Unit 3 แล้วนะครับ Unit ที่ 3 แล้ว Young Achievers นะครับ ผู้ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ถึงหน้า 35 มาคราวที่แล้ว คราวนี้เป็นหน้า 36 นะครับ Discover Culture นะครับ Discover Culture Culture ก็แปลว่า วัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมประเพณีนะครับ ข้อหนึ่งก็บอก work with a partner look at the photo มีรูปอยู่ข้างล่างนะครับ and answer the question what's the difference between the two horse races นะครับ ม้าแข่งสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับข้อ2บอก where do you think the two photo are taken คุณคิดว่า รูปสองรูปเนี่ยถ่ายที่ไหน why ทำไมล่ะนะครับ ข้อ 3 What is special about the race at the bottom do you think? คุณ อะไรมันเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับการแข่งขันที่อยู่ข้าง ทางด้านล่างข้างล่างนะครับ ที่คุณคิดว่า มันจะมีอะไรพิเศษนั่นเองนะครับ Find out about the Naadam Festival Horse Race นะครับ เทศกาลแข่งม้านะครับ 3.2 นะครับ The Young and the Brave. Watch the video นะให้ดูรูปครับ แต่ว่าไม่เปิดเสียงครับ Put image you see in order แล้วลองเรียงเนื้อเรื่องดูนะครับ Horse rider คนขี่ม้าครับ doing trick ก็ trick ก็คือการเอาเปรียบกันนะครับ Children with horse in the field เด็กๆกับม้าอยู่ในสนามนะครับ Horse rider with flag คน ขี่ม้า กับธงนะครับ ก็ถือธงมาด้วย Children racing on horses เด็กๆ แข่งม้า นะครับบนม้านะครับกำลังแข่งอยู่บนหลังม้านะครับ Skyscraper นะครับ Sky ก็ทางอากาศนะครับ Scraper แปลว่า Scraper แปลว่ามีดโกนนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในมันคืออะไรนะครับ อาจจะเป็นเครื่องถูเครื่องขุดดินก็ได้นะครับ ที่เช็ดรองเท้า เครื่องขูดอะไรมันมีหลายความหมายนะครับดูในเรื่องกันแล้วกันนะครับ ข้อ3ก็ดูให้มีเสียงนะครับ ดูมีเสียง แล้วก็ลอง ตอบคำถาม ดูเรื่องเกี่ยวกับการแข่งม้านี่เหมือนกันนะครับ Horse rider are usually adult เป็น ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุคนมีอายุคน adult ก็คือ คนที่โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ Horse rider can be as young as 5 years old อายุน้อยจนกระทั่งถึง5ขวบเลยทีเดียวนะครับ ให้เด็กไปขับไปขี่เพราะว่าก็ต้องการที่จะให้ ตัวเบามากกว่านะครับ เป็นเรื่องการแข่งม้าครับ อันนี้เป็นการ ฟังนะครับ การฟังทางด้านขวามือนะครับ ทางด้านขวามือ มีศัพท์อยู่นะครับ มีศัพท์อยู่ 3 ตัวนะครับคำว่า courage balance แล้วก็ strength นะครับ Courage แปลว่าความกล้าหาญนะครับ balance ก็ การ ทำตัวให้ สมดุลนะครับ strength แปลว่าความแข็งแรงนะครับ ข้างล่าง ask and answer with your partner ลองถามคุยกับเพื่อนนะครับ What most surprise you about the video อะไรที่เซอร์ไพรส์คุณมากที่สุดเกี่ยวกับวิดีโออันนี้นะครับ What image have stay in your mind มีรูปไหนที่ยังฝังหัวอยู่มั่งเนี่ย What else would you like to know about the Naadam Festival อยากรู้เกี่ยวกับเทศกาล นาดามยังไงมั่งนะครับ It surprised me that the winter was not important. มันประหลาดใจฉันมากเลยเพราะ ที่ว่า ฤดูหนาวไม่มีความสำคัญ ข้อ 6เขาถามว่า Have you or has someone you know competed in the race มีคนที่คุณรู้จักไหมที่ไปแข่งในการแข่งขันอันนี้นะครับ What was the sport นะครับ กีฬาอะไร What skill ทักษะแบบไหนครับ Quality did they need to do the sport มี คุณสมบัติแบบไหนมั่งที่ถึงจะไปทำการแข่งขันกีฬาแบบนั้นได้ ก็เป็นคุณลักษณะของ คนที่จะไปแข่งนั่นเองนะครับ มาดู Young Australian of the Year Award นะครับ เป็น รางวัลแห่งปีนะครับของคนออสเตรเลียที่มีอายุน้อยนะครับ ที่มีอายุน้อย Young Australian นะครับ ลองดูนะครับบอกว่า Do you know somebody who has done something special คุณรู้จักใครที่เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งพิเศษพิเศษบ้างไหมนะครับ ทำอะไรพิเศษก็จะได้รับรางวัลนั่นเอง special พิเศษนะครับ Should they win a prize? เขาควรจะได้รับรางวัลไหมนะครับ for it? Well, if you are Australian ถ้าเกิดคุณเป็นชาวออสเตรเลียแล้วก็ every year you can recommend a fellow fellow เนี่ยว่าเพื่อนนะครับ เพื่อนก็คือคนที่เรารู้จักนะครับ Australian for an award ให้ได้รับ รางวัลนะครับ The Young Australian of the Year Award is for young people between age of 16 and 30 นะครับ 16 ถึง 30 นะครับ Further academic or จะเป็น คนที่ได้นะอาจจะเป็นทางด้าน academic ก็คือทางด้านการเรียนรู้หรือว่าทางด้านอาชีพก็ได้นะครับ ที่ประสบความสำเร็จนะครับ There are so many recommendation มีการแนะนำมาเยอะเลยนะครับ It is virtually impossible to know มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะรู้ว่าใครที่จะเป็นคนชนะได้นะครับ So the vote is very exciting เพราะฉะนั้นการโหวตก็เลยจะน่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะครับ Each of eight state select four people นะครับ จะมีการเลือกตั้ง 8 ฐานนะครับ 4 คน So the winner is chosen ก็จะถูกเลือกมานะครับ เป็น short list of 32 มาเป็น 32 คนนะครับ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ตอนหลังก็โหวตเอานะครับ อันนี้รูปซ้ายมือนะครับ One winner Akram Asimi นะครับ work with Aboriginal community in remote Western Australia นะครับ คนนี้เขาทำงานกับชาว Aborigine นะครับ ซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองของออสเตรเลียนะครับทำงานอยู่ใน Western Australia ไกลเลยนะครับ รีโมทแปลว่าไกลนะครับ ก็ได้รับรางวัลครับ This is amazing because he arrived in Australia as a refugee นั้นมัน amazing มากเลยเพราะว่าเขาเข้ามาในออสเตรเลียในฐานะเป็นผู้ลี้ภัยนะครับ จากอัฟกานิสถานนะครับ Then he was just 13 ตอนอายุ 13 นะครับ So English is not his first language ภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ภาษาแรกของเขานะครับ Akram used his national skill as a leader to help young people work and study in rural community ก็ช่วยเขาในการเรียนรู้นะครับ ในชุมชนที่เป็นไม่อะไรละไม่ค่อยเจริญนะครับ อันนี้เขาก็เลยรับรางวัลนะครับทางขวามือนี่ก็ชนะอีกครับ เป็นคนนักว่ายน้ำนะครับ นักว่ายน้ำเป็นนักกีฬานะครับ บอก like many sport people นะครับ Tofi started to throw toffee นะครับไม่อ่าน trop นะครับ เริ่มอายุน้อยมากนะครับ at ตอนอายุ 14 นะครับ The youngest male ever on represent Australia and his victory in 1998 นะครับ ก็เป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็ไปชนะในปี 1998 นะครับ Perth World Championship นะครับทำให้เขา made him the youngest ever individual male world champion นะครับ ก็ได้รางวัล แข่งขันที่รางวัลชนะเลิศของเดี่ยวชายนะครับ Top One the Young Australian of the Year Award ได้รับรางวัลประจำปีนี้ด้วยของชาวออสเตรเลียที่มีอายุน้อยนะครับ และยัง ได้รับรางวัล เหรียญทองที่ซิดนีย์โอลิมปิกที่ซิดนีย์ด้วยนะครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับมี Why other prize have gone to the people in great bravery นะครับ Trisha นะครับชื่อเขานะครับ Broadbridge นะครับ became famous in Australia for surviving เข้ามาปี 2004 นะครับ และรอดจากสึนามิในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยด้วยมัน <laughs> Her husband sadly died in the tragedy นะครับ สามีของหล่อนก็ ตายนะครับ ด้วย ฆาตกรรมนะครับ He set up the Broadbridge Fund ก็ไปสร้าง กองทุนนะครับ เพื่อช่วยในการสร้าง Broadbridge Education Center เนี่ย ที่ประเทศไทยนะครับ ที่เกาะพีพีนะครับ รางวัลนี้นะครับเป็น ได้ในวันที่ 20วันที่ 26 เดือนมกรานะครับ มันมีpopular มากสำหรับคนออสเตรเลียนะครับ ตอนกลางคืนของวันที่ 25 นะครับ ทั้งชาติจะดู ว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศประจำปีนะครับ Fact นะครับ ปี 2014 และ รางวัลนะครับ Award was given to swimmer Jacqueline Feeney who was born with a cerebral palsy นะครับ She won eight gold medal ชนะตั้ง 4 เหรียญ8 เหรียญทองนะครับ ที่ลอนดอน พาราลิมปิกเกมพาราลิมปิกก็คือเป็น คล้ายๆกีฬาโอลิมปิกนะครับ แต่ว่าเป็นสำหรับผู้พิการนะครับ Reading a newspaper article นะครับ หน้านี้ Reading นะครับ a newspaper article บทความทางหนังสือพิมพ์นะครับ ลองดูแล้วลองตอบดูก็ถามว่า What do you think these people have in common? คุณคิดว่าคนพวกนี้ปกติธรรมดาไหม การทำแบบนี้ปกติไหม What do you think they have achieved? คุณคิดยังไงแก่ความสำเร็จของพวกเขา Which person do you think is famous for doing sport? คนไหนที่คุณคิดว่ามีชื่อเสียงในการเล่นกีฬาเหตุผลเพราะอะไรนะครับ What sport do you think he or she is famous for? น่าจะมีชื่อเสียงเกี่ยว กับ กีฬาแบบไหนนะครับ นี่เป็นกีฬาการอ่านนะครับเอามาคุยกันข้อ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ข้อ 3 ก็เอามาตอบคำถามครับ อันนี้ให้หาศัพท์นะครับข้อ 4 นี้ให้หาศัพท์ในเนื้อเรื่องนะครับ Your turn นะครับข้อ 5 ครับบอกว่าลองคิดถึงบางคนที่อยู่ในประเทศของเราซึ่งได้รับรางวัลนะครับ รางวัล ใครนะครับพวกเขาประสบความสำเร็จทางด้านไหนนะครับแล้วลองจดโน้ต สรุปนะครับ ส่วนข้อ 6 ก็ลองคุยกันความคิดเกี่ยวกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นของใครและทำไมนะครับ My cousin won a national athletics competition when he was 15 นะครับลูกพี่ลูกน้องฉันนะครับ ได้รับรางวัลตอนอายุ 15 นะครับเป็น แข่งขันกีฬานะครับ กีฬา นี่ speaking ครับ making decision การ ตัดสินใจนะครับ making decision การตัดสินใจนะครับ Real talk, are you saving up for something special? What? คุณ กำลังประหยัดเพื่ออะไรหรือเปล่า ประหยัดเป็นพิเศษเพื่ออะไรหรือเปล่านะครับ What or listen to a teenager complete the sentence with what each person is saving up for ลอง เติม บทประโยคข้างล่าง แล้วมาดูว่าแต่ละคนเขากำลังประหยัดเพื่อซื้ออะไรนะครับ ประหยัดเอาไว้ซื้ออะไรนั่นเองนะครับ นี่เป็นเรื่อง มีการฟังนะครับ ส่วนข้อ 2ก็บอกว่า you are saving up for something special คุณกำลังประหยัดเพื่อซื้อบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า What อะไรเหรอ Ask and answer with your partner บางคนก็กำลังจะ เก็บเงินเพื่อซื้อของสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ ทำไมขอพ่อแม่ก็ประหยัด นะครับ เด็กไทยเราส่วนใหญ่ก็ อะไรล่ะ จะขอพ่อแม่นะ แต่เด็กฝรั่งเขาจะประหยัดนะครับ หรือทำงานพิเศษเพิ่มนะครับ ข้อ 3 ก็เป็นการฟังเหมือนกันนะครับ ข้อ 4 เป็น complete the conversation with a useful language นะครับ เป็น useful language นะครับ How shall we decide then? ถ้าอย่างนั้นเราควรจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ I was thinking of ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับ We need to decide เราต้องตัดสินใจว่าแล้วล่ะว่าเป็นไงครับ Personally, I would rather โดยส่วนตัวแล้วฉันจะ I think the best way is ฉันคิดว่าความคิดวิธีที่ดีที่สุดคือ เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ That's a good idea too เอ้ย เป็นความคิดที่ดีด้วยนะ What kind of thing do you suggest? คุณจะแนะนำสิ่งของชนิดไหนล่ะนะครับก็ไปเติมข้างล่างนะครับ อันนี้บทสนทนาให้บทสนทนาข้างล่างระหว่างเบลล่ากับโจเซฟนะครับ ทางด้านขวามือนะครับลองดูนี่รูปเด็กครับ เป็นการฟังอีกเหมือนเดิมนะครับ 7ข้อ 7 Which of the phrases in exercise 4 is giving an opinion? มีประโยคไหนใน exercise 4 ซึ่งเป็นการให้คำแนะ ให้ความคิดเห็นนะข้อ B suggesting something มีการแนะนำบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า ข้อ 3 asking for ขอ the other person มีการขอความคิดเห็นคนอื่นไหมนะครับข้อ 8 เราทำกับเพื่อนและวางแผนบทสนทนาของเราเอง โดยใช้ความคิดเกี่ยวกับ exercise 4 มาช่วยเรานะครับ Decision to be made การตัดสินใจที่ต้องทำ How to raise money raise money ก็คือการไปรับเงินบริจาคนะครับ for the class end of year trip นะครับสำหรับการไปทริปในตอนปลายปีของห้องนะครับ ความเป็นไปได้ก็คือ sponsor cycle ride ขี่จักรยานนะฮะหาสปอนเซอร์นะ selling lottery ขายลอตเตอรี่ <laughs> raffle ticket with a prize โดยมีรางวัลให้นะครับ selling food ขายอาหารในโรงเรียนตอนเบรกนะครับ collect the town square แล้วก็ขาย collection อะไรที่ town ที่ในเมืองครับ อันนี้ก็ writing an opinion essay การเขียนบทการเขียนเรียงความที่เป็นความคิดเห็นนะครับ opinion ความคิดเห็นครับ Look at the title and read the essay นะครับดูเนื้อเรื่องแล้วตอบแล้วอ่านเนื้อเรื่องนะครับ ดูหัวเรื่องแล้วอ่านเนื้อเรื่อง Does the writer agree or disagree เขาถามว่าคนเขียนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หัวเรื่องเขาบอกว่า The school leaving age The school leaving age should be 18. Do you agree? น่าจะออกจากโรงเรียนนะครับ ตอนอายุ 18 นะครับ คุณเห็นด้วยไหม หมายความว่า ถ้าก่อนจากนั้นแล้วก็ ต้องอยู่ในโรงเรียนนะครับ ต้องอยู่ในโรงเรียน ก็คือต้องมี ระดับการเรียนให้นะครับ ให้ได้เรียนนะครับ ตอนอายุ 18 แล้วจึงให้ออกจากโรงเรียนได้ นะครับ ในเรื่องก็จะมีต่างกันนะครับ ส่วนข้อ2ข้างล่างครับ Read the essay again and identify which paragraph each of these point is in นะครับแต่ละ paragraph ใน paragraph เนี่ยมี point ไหนที่เกี่ยวกับ เนื้อเรื่องในนั้นบ้างนะครับ ข้อ A an argument in favor of your opinion นะครับ สิ่งที่ถกเถียงกับเกี่ยวกับความชอบของความคิดเห็นของคุณนะครับ The situation สถานการณ์ครับ ปัจจุบัน and in the past ในอดีตครับ ข้อ C a personal opinion ความคิดเห็นส่วนตัวครับ ใน two paragraph ทั้งสอง paragraph นะครับ A summary of the argument บทสรุปของการโต้ การถกเถียงกันนะครับ Another argument to support your idea มี การถกเถียงอะไรซึ่ง support ก็คือสนับสนุน ความคิดเห็นของเราไหม ความคิดเห็นของคุณไหม Useful language นะฮะ linking phrases linking phrases ก็คือการคำที่เอาไปเชื่อมเพื่อ ไปเชื่อม วลีต่างๆนะครับ We use linking word and phrases to show contrast ในการแสดง ว่า contrast contrast ก็คือความขัดแย้งนะครับ ความตรงกันข้ามนะครับ Whereas นี่ใช่นะครับ My grandparents left school at or to show the order of argument อันนี้เป็น show order การ บอกลักษณะการเรียงลำดับนะครับ ก็คือคำว่า firstly อย่างแรกนะครับ อย่างแรก ก็จะมีการจัดลำดับเรียงลำดับนะครับ ข้อ 3 ดู useful language ในข้างล่างนี้นะครับหาสองคำที่มี show contrast and two other phrases that show the order show order นะครับ ลองหาดูนะครับ มี however firstly in conclusion โดยสรุป in addition ก็เพิ่มเติม whereas นี่น่าจะแปลว่า มีลักษณะที่ขัดแย้งนะครับเนี่ยนะ แปลว่า whereas ว่าในขณะที่นะครับ ก็แสดงว่า ยังมีการ ข้อมูลที่ อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งคล้ายๆ although พวกนี้แหละนะครับ เอามาเติมข้างล่าง Getting writing get writing ครับอันนี้เป็นการเขียนข้างล่างนะครับ เขาบอก plan an essay for one of the title below ให้ลองวางแผนเขียนเรียงความสำหรับ หัวเรื่องข้างล่างนะครับ ใช้ exercise 2 to help you decide what to put in each paragraph ใช้ ตัวอย่างที่ 2 เพื่อช่วยเราในการตัดสินใจว่าจะเอาอะไรมาใส่ในแต่ละ paragraph ครับ All people should be taught practical skill at school นะครับ นักเรียนทั้งหมดควรจะได้รับการสอนในการฝึก ทักษะต่างๆที่โรงเรียน like cooking or driving อย่างเช่นการ ทำอาหารและการขับรถนะที่โรงเรียนควรจะสอนนะครับ All school leaver นักเรียนที่ออกจากโรงเรียน should do 3 month work experience ควรจะได้ไป ฝึกงาน 3 เดือน มีประสบการณ์ในการฝึกงาน 3 เดือนนะครับ จึงจะออกจากโรงเรียนได้ นะฮะ ก็ดีนะครับ นักเรียนจะได้ รู้แหล่งรู้วิธีการในการทำงาน ข้อ 6 ให้เขียน essay นะครับ จาก exercise 5ส่วนเช็คข้อ 7 Can you say yes to this question นักเรียนตอบ yes กับคำถามข้างล่างต่อไปนี้ได้ไหมนะก็คือเอาสิ่งพวกนี้เอาไปใช้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้าเอาไปใช้ก็ตอบ yes นะครับ โอเคครับ Young Achiever Unit ที่ 3 ของ หนังสือ Eyes Open 3 สำหรับนักเรียนม.6 นะครับ เนื้อหาก็มีอยู่เท่านี้นะครับ นี่ครับนักเรียนครับนักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกด Subscribe ให้คุณด้วยนะครับเพื่อที่ว่า เมื่อมีการทำ YouTube ชุดใหม่ๆเกิดขึ้นนักเรียนจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ ครูหวังว่านักเรียนคงได้รับประโยชน์จากการทำ YouTube ชุดนี้ มากๆนะครับอย่าลืมบอกเพื่อนด้วยชวนเพื่อนด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ